ค้าขายเป็นไงบ้างคะป้า ตลาดเงียบมากเลยใช่ไหม
ไม่มีคนเดิน
โอ้โฮ มันเป็นอย่างงี้มานานหรือยังคะป้า
หลายเดือนแล้ว
อืม ปกติเจ้าพรหมสมัยก่อนนี่คนเดินคึกคักเออ หนูมานี่เห็นแบบไม่มีคนก็เลยแบบรู้สึกแบบ รู้สึกงงมากค่ะเคยมาใช่
มันเป็นอย่างนี้มาสามสี่เดือนแล้ว
สามสี่ เดือนแล้ว
ตั้งหลังโควิดมาเลย
อืม แต่ว่าแม่ค้าก็ยังอยู่กันครบใช่ไหมคะ
หยุดกันไปหลาย
อืม
ไม่ขายไม่ดีตังค์ก็ไม่มีจ่ายก็ได้ขายไม่
ใช่ค่ะ ใช่หนูผ่านมานี่ แล้วตอนเช้าๆล่ะคะพอมีไหม อืม อืม ค่ะ แต่ของป้าขายของกินก็ยังได้รับผลกระทบเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะอืม